แชร์แล้วก็ฝากบอกต่อๆกันด้วยนะครับฝากกดติดตามให้หน่อยนะครับครอบครัวผี V2 จุดนะครับแล้วก็มีเจ๊แทนเพื่อนผี V2 จุดนะครับที่เราจะสร้างขึ้นมาใหม่ในวันนี้เพราะว่าเราโดนหายไปทั้งหมดนะครับ6เพจนะครับตอนนี้เพจของพวกเราหายไปทั้งหมด6เพจนะครับโดนแฮ็กไปนะครับเตะแอดมินออกหมดทุกคนเลยนะครับตอนนี้นะครับเพจของพวกเราหายไปทั้งหมด6เพจนะครับโดนเตะออกจากแอดมินทั้งหมดเลยนะครับ6เพจนะครับ
ใช่
ซึ่งเดี๋ยวสักครู่นะครับเราจะเดินทางไปที่สน.นะครับเพื่อไปแจ้งความนะตอนนี้นะครับเกิดความเสียหายมากแล้วนะครับเสียหายแบบเยอะมากเลยนะครับแบบ
ครับผม
โอ้โหพูดไม่ถูกอะแบบ
เยอะเยอะจริงๆเพราะมัน6เพจอะที่หายไปอะเราไม่สามารถไลฟ์ได้อะ
6เพจที่หายไป คือแบบ ตื่นเช้ามางงกันหมดเลยฝากทุกท่านนะครับช่วยแชร์กันให้หน่อยนะ แชร์ให้หน่อยนะครับเพจนี้นะฝากกดติดตามให้หน่อยนะครับซึ่งเพจใหม่นะครับที่เราจะสร้างขึ้นมานะจะมีจุดตามหลังนะซึ่งเรากำลังกู้คืนอยู่นะครับ เราไม่สามารถรับรู้ได้นะว่าเราจะกู้คืนได้ไหมจะกู้คืนได้เมื่อไหร่ซึ่งตอนนี้แน่นอนแล้วคือ6เพจโดนแฮ็กไปนะครับซึ่งเตะแอดมินออกทุกคนนะครับซึ่งไม่สามารถไลฟ์สดได้ต่อไปจนกว่าจะกู้คืนได้หรือไม่ได้ก็อีกเรื่องหนึ่งนะครับ
ใช่ครับ ไม่เพจปลอมนะเป็นเพจที่สร้างมาใหม่
ใช่ครับ อันนี้คือเพจที่สร้างขึ้นมาใหม่นะครับฝากนะครับทุกท่านนะ100ท่านนะช่วยกันแชร์ให้หน่อยนะครับกดแชร์ให้หน่อยนะครับแชร์ไปทางหน้าเฟซตัวเองหรือแชร์ลงกลุ่มเราได้นะครับอันนี้แชร์ลงกลุ่มได้ก่อนนะครับเพราะว่าเป็นเพจที่เปิดขึ้นมาเพื่อ ยังไงอ่ะเราขอเคลียร์แบบ กู้คืนก่อนไม่รู้ว่ากู้คืนจะกู้คืนได้หรือเปล่านะแต่ทำทุกอย่างทำทุกวิถีทางแล้วเพราะว่าความเสียหายที่หายไป6เพจเนี่ยคือเยอะมากสำหรับพวกเราคือแบบถือว่ามหาศาลเลยถือว่าเยอะเลย
ครับผม ใช่
ก็ฝากทุกท่านนะครับช่วยกันกดแชร์หน่อยนะตอนนี้137ท่านนะครับ รับทราบครับขอบคุณมากครับ ตื่นเช้ามางงมากเลยแอดมินทุกคนนะครับโดนเตะออกจากเพจทั้งหมดเลยนะครับ6เพจนะเหลือตอนนี้นะครับ2เพจที่มันไม่สามารถเตะออกได้นะครับคือครอบครัวผีใหญ่นะครับกับเพจเจ๊แทนเพื่อนผีนะที่มันยังไม่สามารถเตะออกได้นะที่เหลือมันเตะออกเรียบเลยนะครับ คือ